มาถึงคิว ของลูกสาวค่ะ อันนี้ไม่ใช่เฉพาะห้องลูกสาวนะคะ เป็นทีมของยิมนาสติกของที่โรงเรียนนะคะ ก็จะมี หลาย อายุนะคะหลายคนที่แบบว่า ตั้งแต่ป .4 ป .5 ป .6 เงี้ยค่ะรวมกันนะคะ ลูกสาวก็เล่นยิมนาสติก อาทิตย์หนึ่งครั้งหนึ่งค่ะก็มาซ้อม ทุกอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะซ้อมเต้นซ้อมทำ ยิมนาสติกนะคะ เพื่อ ในงานนี้ค่ะนะคะเพื่อมาโชว์ในงานนี้นะคะ นางตั้งใจมากนางชอบนะคะ แต่ก็บางท่ายังทำไม่เป็นค่ะบางท่ายังไม่เก่ง นะคะ นี่เหมือนท่ากระโดดอย่างเงี้ยก็ ยังกล้ากลัวๆค่ะไม่กล้าที่จะทำนะ แต่ก็ ดีที่แบบว่ายังชอบกิจกรรมมีกิจกรรมให้ทำนะคะ กิจกรรมเยอะมากค่ะโรงเรียนนี้นะคะ ทำนู่นทำนี่นะคะกิจกรรมตลอด ก็สนับสนุนทุกกิจกรรมของลูกสาวค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่นางชอบก็คือแบดมินตันแล้วก็เนี่ยค่ะ ยิมนาสติกนะคะ แล้วก็ <laughs> วาดรูปค่ะ นางวาดสวยนะคะลูกสาววาดรูปสวยมากเลย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะจะเป็นคนขี้อายนะคะไม่ค่อยกล้าแต่ในโรงเรียนอย่างเงี้ยนางก็กล้านะคะกล้าที่จะ ออกมาเต้นกล้าที่จะทำกิจกรรมกับเพื่อนๆนะคะ ชอบอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็สนับสนุนทุกอย่างนะคะที่ลูกต้องการเลย แต่บางอย่างนางก็ยังกล้าๆกลัวแล้วก็อายยังเขินอายอยู่ค่ะ นะคะเปรียบเทียบกับเพื่อนคนอื่นในห้องนะคะในห้องนางก็ถามว่าในห้องนี้มีกี่คนนะคะ ห้องลูกสาวที่เต้นด้วยกันก็จะมีแค่2หรือ3คนค่ะ3คนเท่านั้นเองค่ะ นะ นอกนั้นก็จะเป็นพี่ๆป.6 ป.5 ป.6 เลยนะคะเพราะลูกสาวอยู่ป.4 นะคะ ก็นางก็เก่งนางก็ เสร็จแล้วนางก็ถามแม่สปายทำเก่งไหมสปายทำดีไหมนะคะ พ่อเขาก็เลยชมนะคะพ่อเขาก็ชม เราก็ชมเขานะคะแต่ตอนนั้นในใจอะชมค่ะแต่ก็บางทีก็แบบ ไม่กล้าที่จะพูดออกไปนะคะ นี่แต่บางคนก็เก่งเก่งจริงๆค่ะเก่งเกินตัวแต่เล็กๆทำได้เนี่ยลูกสาวนะคะคนนี้ลูกสาวค่ะ <laughs> น้องสปายค่ะน้องสปายทำเสร็จก็ต้องรอคุณเพื่อนๆนี่อันนี้ก็เพื่อนห้องเดียวกันค่ะ สองคนนี้แล้วก็อีกคนหนึ่งน่าจะคนนี้ค่ะ3คนที่ห้องเดียวกันกับสปายนะคะคนนี้ นะคะ โอ้คนนี้เก่งมากเลยนะคะ กล้ามาก ก็จะมี3คนนั้นแล้วก็เป็นพี่ๆหมดเลยคนละห้องนะคะเป็นพี่ป.4 ป.5 ป.6 นะคะ นี่จะเป็นทีมของยิมนาสติกของเขานะคะ มาซ้อมกันหุ้ยซ้อมเป็นหลายเดือนแล้วค่ะเพื่อนๆนะคะเพื่อที่จะมางานนี้เลยนะคะ โอ้นี่เก่งมากเลยนะคะดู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 สุดยอดค่ะนะ นี่ ลูกสาวก็ไม่ค่อยทำไม่เป็นนะคะท่านี้นะคะ นางก็แค่กระโดดจำเฉยๆนะคะลองดูนะคะเดี๋ยวก็มานะคะ มายังมายังยังไม่มายังไม่ถึงคิวนะคะ นี่เก่งเนาะ นี่ถึงแล้วค่ะ <laughs> ไปแล้วกระโดดไปเลยค่ะ <laughs> ทำยังไม่ได้นะคะ พ่อเขาก็บอกโอ๊ยไม่เป็นไรสปายเพิ่งหัดนะก็เพิ่งหัดปีนี้จริงๆค่ะแต่บางคนก็อาจจะหัดตั้งนานแล้วอาจจะเก่งนะคะ คือยังไม่กล้ายังกลัวอยู่นะคะ แต่ว่ายน้ำนี่กระโดดแบบจำ3 เมตรเลยนะคะ นางกล้ามากนะคะ ว่ายน้ำเก่งนะคะ เพราะว่า เนี่ยมาอีกแล้วค่ะอีกรอบหนึ่งนะ ก็ต้องรอเพื่อนค่ะเสร็จแล้วก็ต้องรอเพื่อน แล้วก็มาเต้นอีกรอบค่ะ เต้นแล้วก็ไปยิมนาสติก แล้วก็มาเต้นปิดท้ายค่ะนะนางชอบเนี่ยนางชอบเต้นนะคะจำท่าเต้นได้นะ แต่ถ้ายิมนาสติก ที่แบบ ผาดโผนหน่อยนางก็จะยังกลัวนะคะกลัวเจ็บกลัวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็เลยยังกล้ากลัวอยู่แต่นี่ก็ แต่เต้นเนี่ย นางจำได้นะแต่ว่าจำได้ขึ้น นะคะเพราะว่ามาซ้อมทุกอาทิตย์แล้วก็น่าจะ1 เดือนแล้วค่ะที่ซ้อม ยิมนาสติกเนี่ยนะคะเสื้อนี้ก็ ใส่เฉพาะนะคะใส่เหมือนกันหมดเลยนะคะแล้วก็เสื้อข้างในอีกนะคะสีดำตรงก็ใส่เหมือนกันนะคะ ยังชอบนะคะ บอกแม่จะมัดผมแม่จะเปียผมให้ไหม เขาไม่ต้องแบบแต่งหน้าไม่ได้แต่งอะไรนะคะเพื่อนแค่ มัดผมก็แล้วแต่เลยว่าจะมัดนะหรือว่าจะเปียนะ แต่ถ้าบ้านเราเนาะโอ้คง